นี่ เมื่อกี้นี้ลูกเขยโทรมาทักทายยิ้มแป้นเลยบอกอยากกินทุเรียน ใช่ไหม ใช่ป่ะเออดูจมูก แกะแพมเพิร์สค่ะเมื่อเช้า เล่นซะหมดเลยเล่นซะเราเหนื่อยเลย นี่ผัดปูค่ะ อันนี้เนื้อเนื้อกรรเชียงนะคะเนี่ยท่อนเบ้อเร่อเลย นี่เนี่ยปูทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ยปูทั้งนั้นเลยค่ะ ผัดเองค่ะพอดีมีปูนึ่งมา อึ๊บ ปูทะเลนึ่ง เราก็เอามาผัดข้าวผัดปูให้คุณนายแล้วก็ให้คนอื่นด้วย น่าอร่อยเลยอึ๊บ อร่อยไหมคะอร่อยข้าวผัดปูก็อร่อยกดไลค์ดิ สูงสูงโอเค จะกินเองอีกก็เปล่า นอนกินเองอีกไหม ไม่เอา วันนี้ต้องป้อนแล้วดูดูกรรเชียงก่อนนี่ ปูทะเลค่ะสดๆเมื่อวานนี้ เป็นไง โอ้ยเนื้อทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่เป็นไงคะ อ่ะอ้าม อืมเนาะ กินเยอะๆนี่ อันนี้ข้าวต้มค่ะข้าวต้มต้องกินกับผักกาดดอง ต้มจืดผักกาดดองนะคะเมื่อวานนี้ยังเหลืออยู่เลยอ่ะแช่เย็นไว้ ซดไหมเดี๋ยวทำให้กินเอาไหมซดหน่อยเนาะอืม อ่ะ ซดน้ำค่ะอืดกำลังอุ่นๆอืมเมื่อวานนี้ ไม่เอาเตียงของเทศบาลและกลัวผี เตียงไม่เอาแล้ว เรานอนเตียงแบบนี้อะดีละเนาะ เขาเป็นเตียงเวียน เขาก็หวังดีเขาจะเอามาให้เราเนาะ ตอนแรกคิดไปคิดมา เหมือนหน้าเหมือน เหมือนเตียงโรงพยาบาลน่ะเราก็ไม่อยากเอาเข้าบ้านให้คนอื่นเขาดีกว่าโทรไปบอกเขาแล้วว่าไม่เอา นอนอย่างนี้ได้ไหม เจ็บหลังไหมไม่เจ็บนอนแบบนี้ดีกว่าเนาะเพราะกลางคืนคุณนายก็นอนดิ้นแล้วจะบอกให้ <laughs> นอนสบายๆดีกว่า เอาเตียงคนอื่นมานอนแล้วก็ ต้องมาระแวดระวังไม่ได้ระวังอะไรหรอก ระวังความรู้สึก <laughs> คุณคุณนายไม่ได้กลัวหรอกแต่คนดูแลกลัว เราก็เลยปฏิเสธไป ให้คนอื่นเขาดีกว่าให้สิทธิ์คนอื่นเขาไป เขาคงให้แค่แพมเพิร์ส เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาเอาแพมเพิร์สมาให้ ขอบคุณมาณที่นี้นะคะ